ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ก็มีหลายท่านบอกว่าให้ปลูกพืชที่มันกินได้ ที่กินไม่ได้ก็อย่าไปปลูก ปู่ก็ขอแนะนำปลูกได้เลย กินได้เหมือนกัน ปลูกแล้วก็เอาไปขาย ขายได้เงินแล้วก็เอาไปซื้อกิน แล้วก็ได้กินเหมือนเดิม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องปู่กะหลาน Channel มื้อนี้สิพามารีวิวบ้านสวน ซึ่งเพิ่นปลูกทุกอย่างที่กินได้ แล้วก็กินทุกอย่างที่เจ้าของปลูก ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ร.9 ของเฮา คือมีความพอประมาณ ก็หมายความว่าการทำงานก็ให้ทำงานสุจริต ทำงานเต็มความสามารถ บ่เบียดเบียนผู้อื่น การใช้จ่ายก็ใช้จ่ายบ่ฟุ่มเฟือย บ่เกินโต ใช้จ่ายเหมาะสมกับฐานะ บ่ให้อยู่อย่างลำบากและฝืดเคืองจนเกินไป ความมีเหตุผลก็คือเป็นคนไตร่ตรองอยู่บนเหตุผล บ่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ และอันสุดท้ายก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี คือการเตรียมตัวพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทุกสถานการณ์ ก็สรุปได้ว่าพอเพียง ก็หมายความว่าพอประมาณ บ่สุดโต่ง บ่โลภ เท่านี้ละ คนเฮาก็มีความสุขแล้ว ผญาอีสานเพิ่นเว้าไว้ว่า ออนซอนดิน ออนซอนหญ้า ออนซอนน้ำ ออนซอนปลา คือมาเป็นตาอยู่ เป็นตาแขวนอู่เปกว้างๆ นอนเล่นตากลมเบิ่งเด้ ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นบอกว่าให้ปลูกของอยู่ของกินหลายๆ อย่างไว้ในสวน ย่างไปไสก็เหยียบแต่ของกิน เบิ่งไปไสก็พ้อแต่แนวกิน ว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ ถ้าเกิดโรคระบาดคือคุมื้อนี้ บ่ต้องง้อตลาด บ่ต้องง้อร้านค้าเพิ่นดอก ปิดลงไป เพิ่นอยากปิดน่ะ เฮาเก็บของกินของเฮาในสวนนี่ก็กินได้ไปหลายเดือนอยู่ บางคนอาจจะเป็นปีพุ้นละ ที่ดินบ้านสวนเพิ่นนี่มีอยู่ประมาณ 3 ไร่กว่าๆ เพิ่นแบ่งขุดบ่อไว้ 2 ไร่ เพิ่นว่านะ ที่เหลือเพิ่นแบ่งออกเป็นโซน เป็นโซน คือโซนปลูกไม้ผล โซนปลูกพืชล้มลุก โซนปลูกผักตามฤดูกาล และก็โซนปลูกไม้ยืนต้น เพื่อใช้ประโยชน์ว่าซั่นเพิ่นว่า ปลูกข่า ตะไคร้ พริก มะเขือ ผักบุ้ง ยานาง มะนาว มะกรูด อย่าให้มันได้ซื้อเขา มันปลูกง่ายอันนี้ หมู่ต้นมะขามส้ม ปลูกไว้เก็บใส่ต้มปลา เลี้ยงปลาไว้กินเอง เลี้ยงแบบง่ายๆ เอาก้อนเฟืองใส่ในน้ำ แล้วก็เอาปุ๋ยลงใส่สี่แก่นั่น ผสมขี้งัวขี้ควาย ทิ้งไว้สี่มุมของบ่อปลานั่นแหละ เลี้ยงปลาก็เลี้ยงไว้หลายชนิด อย่าเอาไว้ชนิดเดียว เฮาบ่แม่นเลี้ยงขาย เฮาเลี้ยงกิน ให้มันได้กินทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นปลานิล ปลาไน ปลาเทโพ ปลากระโห้ ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ ปลาคุยลาม ปลาสร้อยขี้ขม ลืมบ่ได้เด้อตัวนี้ บ้านทางสกลนครเพิ่นเอิ้นว่าปลาหัวแข็ง กล้วยเพิ่นว่าให้ปลูกไว้เลย มันปลูกง่าย แต่ดูแลรักษาก็ง่าย ประโยชน์หลาย ใบก็ได้ใช้ ประโยชน์หลายอย่าง หยวก หัวปี หมากก็กินได้ ทั้งเป็นพืชเศรษฐกิจ พร้อมขายได้ตลอดเวลาเลย ดีบ่ดีเกิดใบด่างขึ้นมา ว้าย รวยแบบบ่ได้ตั้งใจเลยบัดนี้ ในสวนก็ให้ปลูกกล้วยน้ำว้า เพิ่นปลูกกล้วยน้ำว้าก็มีพันธุ์ยักษ์ พันธุ์เนื้อเยื่อของพระเทพ เพิ่นปลูกกล้วยหอมก็มีพันธุ์กล้วยหอมเมืองกาญจน์ พันธุ์หอมคาเวนดิช เพิ่นว่า แล้วก็กล้วยแดงสยาม บ้านสวนอิ่มอิ่มนี่ บรรยากาศภายในสวนร่มเย็นสบาย มีต้นไม้ไว้บังแดด มีความร่มรื่นดี เป็นการเกษตรเพื่อท่องเที่ยวก็ได้คันเฮ็ดนี่ หรือสิเป็นเกษตรเพื่อการเรียนรู้ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ได้ ก็มีไม้ไผ่เพิ่นปลูกไว้จะใช้งาน ไว้แต่กินหน่อ มีไผ่ดำขวัญ ไผ่สังไพร ไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุง ไผ่ซางมน ซึ่งเป็นไม้ไผ่ที่ปลูกง่าย ซางมนนี่ หน่อก็แซ่บ ไม้ก็มอดบ่เหยาะ ลำก็งาม เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ดีพอสมควรละ นี่ปลูกไว้หลายต้นพอสมควรอยู่นี่ มันสิคือสิใหญ่แล้ว ตั้งกอแล้ว เมื่อสร้างแหล่งเสบียงไว้ครบแล้ว ก็สบายละบาดนี้ อยากกินหยังก็หาเอาในสวนเฮานี่ แค่บำรุงรักษาดูแลบ้างเล็กน้อย บ่ต้องไปดูแลคักแน่ดอก เอาหญ้าเอายูใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มันธรรมดานี่ละ ก็กินได้เป็นปีๆ แล้ว ถ้ามันวายมันเบิดก็ปลูกทดแทนไปเรื่อยๆ นี่คือการปลูกของกินอยู่ในสวน บางคนก็ถามว่าท่อสีฟ้าๆ นี่เพิ่นเฮ็ดไปหยัง อันนี้เป็นการทดลองใส่ปุ๋ยทางตรง เพิ่นว่า คือใส่ลงไปในท่อนั่นละ พืชเฮาก็สิได้รับปุ๋ยโดยตรงเลย บ่ต้องผ่านหญ้าผ่านหยัง เอาไว้หว่านเทิงๆ นี่หญ้ากินเบิดแล้ว บ่ทันฮอดฮากจักเทื่อ รดน้ำก็ถึงทันทีเลยนี่ รับทันทีเลย บ่ต้องไปคอยซึมไป นี่กำลังเป็นการทดลองอยู่ ทรัพย์อยู่ในดิน สินอยู่ในน้ำ อย่าฟ้าวอ้าวคะนิงหา หากบ่ลงมือทำก็บ่มีผลได้แท้แล้ว นี่คือคำโบราณเพิ่นเว้าไว้ว่า เฮาต้องลงมือทำซะก่อนมันจึงสิได้ผล ก็ขอขอบคุณหลายๆ แฟนคลับทุกๆ ท่าน ขอให้โชคดีมีชัยทุกๆ คนนะครับเด้อ ทามอาศัยห้วย งัวควายอาศัยแอก ตาแหกอาศัยไก่ต้มจึงโตนตุ้มจากค้อน คือดังค้อนอาศัยไม้ นกไสอาศัยโกน คนก็อาศัยคนเพิ่งกันโดยด้าม คามอาศัยหม้อ หมอมออาศัยส่อง ฆ้องอาศัยไม้ค้อน ตีต้องจั่งค่อยดัง พี่น้องเอ้ย ก็อาศัยพี่อาศัยน้องนี่ล่ะ ซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ